ก็จะมีเทคนิคหนึ่งเรื่องของการหายใจฮะหายใจแล้วก็สองก็คือเรื่องการเดินนะครับ หายใจก่อนนะครับ เผยอปากนิดนึงได้ครับทำปากเจือแต่ท่านทำเจือปากใช่ไหมเจือปาก ทำปากเจือ <laughs> ก็คือว่าเปิดปากนิดนึงแล้วก็หายใจออกเบาๆสบายๆทั้งทั้งทางจมูกของเรา แล้วก็ทาง ปากด้วย อันนี้มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงฮะให้มีความรู้สึกว่ามันเข้าไปในบริเวณสมองของเรากะโหลกเราด้วยนะครับ เพราะว่าสมองเราใช้ออกซิเจนหนึ่งในห้าของร่างกาย ทีนี้ส่วนใหญ่เรามึนเราหายใจไม่คล่อง เราปวดหัวไมเกรนเนี่ยเพราะว่าหายใจไม่เป็นแค่นั้นเอง ทีนี้พอหายใจเป็นเนี่ยพอเริ่มปวดหัวนะครับ อัดเข้าไปเลยนะครับ ทุกท่านพร้อมไหมครับ เอางี้ก่อนได้ไหมฮะ พอได้ไหมฮะ ทีนี้เราจะทำมือตามก็ได้นะครับ มันจะได้ช่วย คือมันมันออกอากาศ มันออกอาการได้ มันจะได้ช่วยหายใจ ก็คือว่าอัดเข้าไปแล้วให้รู้สึกว่ามันให้ออกซิเจนนะครับ มันไป ช่วยทั้งหมดเลยในเซลล์ในร่างกายนะครับ แล้ว หายใจแป๊บเดียวหน้าจะใสทุกคนเลย พร้อมเตรียมพร้อมนะครับหนึ่งสองสามหายใจเข้า ค้างไว้ก่อนเลยครับ อัดเข้าไปค้าง ให้รู้สึกลมหายใจเข้าไปทั้งร่างกายฮะ ค่อยๆปล่อยครับ คือเวลาที่เราหายใจแบบเต็มปอดนะครับ มันทำให้เราแบบสบายมากเลย มันเป็นการเหมือนกับชาร์จแบตเตอรี่ power bank อะ power bank เต็มปุ๊บเนี่ย ทีนี้พอสมองปลอดโปร่งนะครับ สบายมาก ทีนี้แต่อันนี้มันเป็นการหายใจที่ไม่ปกติครับ ไม่ปกติเพราะว่าเราเป็นการตั้งใจหายใจ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ครับ เวลาที่เราเครียดกังวลวิตกหรือว่าปวดหัวนะฮะหรือว่าเราก่อนที่เราจะเดินจงกรมอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความฟุ้งซ่านมันมีความวุ่นวายนะครับ หายใจเลยอันก็คือว่า เวลาเท้ากระทบพื้นเราก็รู้ว่าเท้ากระทบพื้นแล้วก็มันมีความนุ่มในมีความนุ่มใช่ไหมเดินไปสบายๆแล้วก็ได้หูได้ยินเสียงได้ยินเสียงคลื่นก็ อยู่ที่รู้เฉยๆครับรู้ไปรู้ไปเดินอย่างเงี้ยครับพอกลับมาตรงเอ่อตรงถึงสุดทางเนี่ยหายใจเข้าออกสบายๆสามคู่อาจจะหายใจอย่างเมื่อกี้ก็ได้หายใจให้เต็มปอดเลยอัดอัดอากาศเข้าไปให้เต็มปอดนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆกลับตัวมาอย่างนี้นะครับหายใจเข้าออกอีกสามคู่สบายๆแล้วก็เดินฮะเกิดขึ้นเองปัญญามีเองนะฮะได้หมดเลยครับอ่า แล้วก่อนเราเดินอาจจะบอกว่าขอเป็นการเดินถวายเป็นพุทธบูชานะครับอธิษฐานนิดนึงถวายเป็นพุทธบูชา วางภาระหน้าที่นะครับหน้าที่คือวางวางให้หมดเลยนะครับให้เราอยู่กับความรู้สึกตัวเฉยๆนะครับ สังเกตความรู้สึกนะครับสบายหรือไม่สบายนะครับสังเกตใจว่าเบาหรือหนักนะครับสุขหรือว่าทุกข์ ผ่องใสหรือว่าขุ่นมัว มีความรู้สึกสบายใจ สบายกายนะครับปลอดโปร่งปล่อยวางทุกอย่างครับ รู้เท้าที่กระทบลงพื้นสบายๆ นะครับรู้ หูที่ได้ยินคลื่นมากระทบนะครับ ลมที่มาสัมผัสพอได้ยินพระเจ้าพระเจ้าคือทรงทรงรู้ทุกอย่างด้วยพยานท่านก็เดินจงกรมว่าท่านอนาถากำลังมาท่านก็เห็นไหมเรียกชื่อจริงตื่นเต้นดีใจนะครับหรือว่าท่านยศกุลบุตรนายในเรื่องของความอะไรต่างๆเนี้ยก็แบบก็อุทานขึ้นมาบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขุ่นข้องหนอคุ้นๆนะฮะพระเจ้าก็กำลังทรงเดินจงกรมอยู่ ในบทต่างๆที่สำคัญในพุทธศาสนาเนี่ยพระเจ้าทรงเดินจงกรมครับเห็นไหมแล้วเราไปตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นใช่ไหมฮะเรามาตามรอยหลวงปู่เทศหลวงปู่เหรียญทุกองค์ทุกรูปครับเดินจงกรมเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นวันนี้อิริยาบถที่เน้นให้ทุกท่านเน้นเนี่ยมากกว่านั่งนะคือการเดินเพราะส่วนใหญ่เวลาเรานั่งเป็นไงครับ นั่งหลับ <laughs> หนึ่งหลับสองก็ตกภวังค์ ฟุ้งเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคือก็ยังนั่งได้อยู่แต่ว่าให้เน้นเดินให้มากที่สุดนะครับวันนี้ยิ่งเดินมากเท่าไหร่สิ่งที่เราได้คือ นี่คือประตูเล็กๆที่กำลังเปิดเข้าสู่พระนิพพานครับทำตรงนี้ให้ยิ่งให้ยิ่งไปเรื่อยๆแล้วไปไหนมาไหนนะครับนั่งรถก็ได้นะครับนั่งเครื่องบินก็ได้เดินไปเดินมาได้หมดเดินไปเข้าห้องน้ำมันได้ในทุกๆอิริยาบถนะครับนี่คือสภาวะครับหรือเป็นสภาวะของการที่เป็นกลางเป็นปกติไม่มีการปรุงแต่งจากตัวเราเท่าไหร่ตัวกูของกูมันทำงานได้น้อย พอได้พอเราเผลอเมื่อไหร่ปุ๊บตัวกูของกูเข้ามามีเรื่องเข้ามาวุ่นวายปั๊บคราวนี้สังเกตจิตเราจะหนักครับทีนี้สิ่งที่สำคัญมากก็คือว่าจิตของพวกเราทุกคนมีบุญมากเนี่ยโดยเฉพาะพี่ตุ๊กเนี่ยพี่ตุ๊กพี่ตูนเป็นจิตจุดจิตของผู้มีบุญแล้วก็ไม่ใช่แค่สองท่านนี้ทุกคนมีบุญบารมีสูงมากทีนี้จิตเราฉลาดครับจิตเราฉลาดหมายถึงว่าเรามาพักในที่ที่มันสวยงามสะอาดเราอยู่ในพูลวิลล่าครั้งหน้าถ้าเรามาพักโรงแรมแล้วมันแบบเล็กๆแคบๆทึบๆเป็นไงฮะ ไม่อยากอยู่ช่างหัวมันช่างหัวมันมันจะปล่อยไปเรื่อยๆนี่คืออานิสงส์ครับให้เราฝึกตรงนี้บ่อยๆนะครับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุสาธุกับทุกท่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเดินกันอีกรอบหนึ่งดีไหม